โยม ธรรมชาติของฤาษี ต้องอยู่ในป่า บำเพ็ญภาวนา หาอริยสัจ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แล้วบำเพ็ญในจิต ตัดทุกสิ่งออกให้เป็นความว่างเปล่า ไม่ให้เหลืออัตตาตัวตน จากอัตมัน ก็เป็นพรหมทิ้งอัตมันไปก็จะกลายเป็นพระนิพพาน เรารู้ทฤษฎีรู้หนทางแล้ว เราทำไมไม่รีบเร่งมาปฏิบัติวันนี้เข้าป่าอ่างเก็บน้ำตาดไหเจอทั้งน้ำเจอทั้งลม เจอทั้งไฟคือแสงแดด ดินน้ำลมไฟอยู่ใน ที่เดียวกัน ธรรมชาติมอบให้ทุกอย่างแล้วเพื่อให้เราสมดุล ในชีวิต ร่างกายและจิตวิญญาณ สิ่งที่จะตามมาก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งและมีปณิธานแน่วแน่ที่จะทำความดี นี่คือสุดยอดของการบำเพ็ญภาวนาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เป็นพระโยคาวจรทั้งพระสงฆ์สมณชีพราหมณ์ก็ถือว่าเป็นโยคาวจร ผู้ใฝ่หาพระนิพพานทั้งนั้น จงรีบออกจากบ้าน มาเดินป่า มาปฏิบัติธรรมในป่าเพื่อตัวของท่าน และเพื่อคนทั้งโลกเถิด